Mission 1.5 คือภารกิจที่ท้าทายมวลสมาชิกไลออนสากลทุกคน เราทุกคนเข้าใจดีว่าการที่มีจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้นไปจนถึง 1,500,000 คนจะเป็นการเพิ่มโอกาสทำให้สมาชิกไลออนเรามีโอกาสทำกิจกรรมได้เพิ่มขึ้น และมีโอกาสทำกิจกรรมได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เป็นโอกาสอันดีเหลือเกินสำหรับประเทศไทยที่ในปีบริหารนี้การประชุม oseal Forum ครั้งที่ 61 เกิดขึ้นที่พัทยาในวันที่ 14 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ ในการประชุมครั้งนี้จะมีกิจกรรมต่อยอดโอกาสเพื่อที่จะพัฒนาผู้นำในองค์กรไลออนอีกมากมาย และเป็นโอกาสอันดีที่ท่านจะได้มีโอกาสเพิ่มจำนวนสมาชิกให้เข้าไปใกล้ mission 1.5 ได้เร็วมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่ท่านเองจะต้องนำตัวเข้าไปอยู่ในการประชุมที่สำคัญอย่างนี้ และสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องเชิญชวนและบอกต่อถึงคนสำคัญที่อยู่ข้างตัวของท่าน ให้รับทราบและรู้ถึงคุณค่าของการประชุมดีๆอย่างนี้ ไม่มีบ่อยครั้งนักหรอกครับที่การประชุมดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทย และมันไม่มีโอกาสมากนักหรอกครับที่มวลสมาชิกไลออนไทยทุกคนจะร่วมกันเป็นเจ้าภาพ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นจุดแกร่งอย่างยิ่งที่จะทำให้ท่านเองมีโอกาสได้เพิ่มสมาชิกได้อย่างมากขึ้น และมีโอกาสที่จะได้เพิ่มสมาชิกที่มีคุณภาพเยี่ยมยอดด้วยเช่นเดียวกัน เชิญชวนทุกคนนะครับที่ยังไม่ได้จัดปฏิทิน เวลาที่เราจะมาร่วมประชุมกันในครั้งนี้ วันที่ 14 ถึง 17 พฤศจิกายนนี้ไลออนไทยทุกคนไม่ควรพลาด การประชุมที่ยิ่งใหญ่นี้จะเกิดขึ้นที่เมืองพัทยา แล้วเราเจอกันที่พัทยาทุกคนนะครับ สวัสดี